ใครอยากฟังฟังทางนี้ สีเสื้อมงคลที่พศนี้ไม่รู้ไม่ได้ อยากมีเสน่ห์เสริมดวงควรใส่สีแดงแรงฤทธิ์ อยากร่ำรวยควรใส่ สีเขียวเหนียวซับ อยากโชคดีมีชัยควรใส่สีเหลือง แต่ถ้าอยากเจิดจรัสสดใสไม่หมองต้องใส่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าแฮปปี้โฮมมี่ลงถัง ผ้าขาวสะอาด สดใสไม่หมอง ผ้าสีไม่ซีดจาง สีดีไม่มีตก ไม่ใส่สารเรืองแสง ด้วยเทคโนโลยี Triple Enzyme ขจัดคราบได้สะอาด ลึกถึงใยผ้า เอาอยู่ทุกคราบกวนใจ ซักได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาว หอมกลิ่น Happy Sunshine หอมสะอาดสดชื่น ติดทนนาน แม้ตากในที่ร่ม ถนอมเนื้อผ้า 0%ไม่มีสารฟอสเฟต ไม่มีฟอร์มาลดีไฮด์ไม่มีคลอรีน ลองสะอาดเอาอยู่ทุกคราบ happy สุดๆ